ชิดะคอลลาเจนตัวนี้ใครไม่กินไม่กินเออใครไม่กินนี่คือแบบว่าพลาดมากเพราะว่าเป็นตัวคอลลาเจนที่มาแรงที่สุดในพศนี้เลยนะคะมันคือคอลลาเจนผสมสารสกัดที่ช่วยเรื่องผิวล้วนๆกว่าอีกสิบหกชนิดนะคะอาหารผิวคุณหนูจ้ะที่กินแล้วผิวจะคุณหนูบูกินทุกวันวันละ สี่ถึงแปด เม็ดนะคะ โอ้ยเดี๋ยวกินเลย วันละสี่เม็ดถึงแปดเม็ดแต่นี่เป็นสูตรส่วนตัวของบูเองนะคะเอ้ยมันดียังไงไปตามดูรีวิวในเพจชิดะคอลลาเจนหรือหลายๆคนตัวแทนหลายคนที่ขายนะคะอันนั้นคือรีวิวจริงล้วนๆทุกคนมาด้วยแบบรีวิวแบบเวอร์วังมากรีวิวอะไรผิวขาวใสคือขาวใสขึ้นแบบเร็วมากกินยี่ห้ออื่นมาไม่เห็นผลมากินของเราคือแบบว่าเห็นผลเร็วมากค่ะพี่เออมีน้องบางคนส่งรีวิวมาคือสิวแบบสิวที่คางหนามากซึ่งมันเป็นเหมือนสิวแบบสิวแพ้สิวแบบสิวสเตียรอยด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอกินไปประมาณสองกระปุกคือสิวหายสิวหายคือหายไปเลยอะแล้วส่งมาให้เราดูนะคะรอยจุดด่างดำก็หายจางเร็วขึ้นด้วยนะคะแต่ใครจะเห็นผลเร็วหรือเห็นผลช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับร่างกายและการดูดซึมของแต่ละคนด้วยอันนี้สำคัญชิดะคอลลาเจนของเราไม่ใช่คอลลาเจน pure ย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่คอลลาเจน pure แล้วคอลลาเจนที่เราใช้ก็เป็นคอลลาเจนที่ได้ลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นว่าเห็นผลจริงเรามีใบการันตีเลยว่านำเข้าจริงถ้าใครอยากขอดูดูได้นะคะสารสกัดเรานำเข้าจากญี่ปุ่นสารสกัดบางตัวกิโลนึงเกือบ สองแสน ทุกตัวมีใบ ซี โอ เอ มีใบรับประกันหมดเลยว่าเราเลือกมาแล้วว่ามันเป็นสารสกัดที่ดีมีเกรดที่พรีเมียมคนไปเที่ยวทะเลแล้วออกแดดผิวไม่ค่อยแสบผิวลื่นอย่างกับปลาไหลผิวใสผิวสวยผิวคุณหนูผิวฟูนะคะเรามาดูกันว่ามีสารสกัดอะไรบ้างนะคะ